สวัสดีครับนักเรียน โอเคครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง สำหรับวันนี้นะครับ ครูจะมาสอนข้อสอบสอวนข้อที่ เก้า แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คาร์บอนนะครับ ซี สิบสี่ หก ตรงนี้นะครับ เกิดการสลายตัวให้ไนโตรเจน สิบสี่ เจ็ด ครับ โดยมีครึ่งชีวิตเท่ากับ T ปี โอเค ให้มาเป็นตัวแปรเลยนะ ปกติแล้วครึ่งชีวิตนะครับ เราจะเขียนแทนด้วย ที หนึ่งส่วนสอง หากกำหนดให้วงกลมสีขาวแทนคาร์บอน สิบสี่ โอ้เหลืออยู่แค่สองวงเองนะ และวงกลมสีเทาครับ คือไนโตรเจน สิบสี่ จากภาพที่กำหนดให้ เวลาที่ใช้ในการสลายตัวของคาร์บอน สิบสี่ โดยเริ่มต้นเนี่ยเป็น สิบหก อนุภาค หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าเริ่มต้นอ่ะมันเป็นสีขาวหมดเลยนะ สิบหก อนุภาค เขาจะใช้เวลาในการสลายตัวของคาร์บอน สี่สิบสี่ ตรงนี้เป็นกี่ปี โอเคครับ ปกติแล้วสูตรที่เกี่ยวข้องกับการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี เหมือนคล้ายกับข้อที่ แปด นะ ครูสอนนักเรียนแล้วนะครับ ก็คือสูตร เอ็น ที นะครับ ก็คือปริมาณของสารที่เหลือจะเท่ากับ เอ็น ศูนย์ เอ็น ศูนย์ ก็คือปริมาณของสารเริ่มต้น หารด้วย สอง ยกกำลังเวลาที่ใช้ไปนะครับ หารด้วย ที หนึ่งส่วนสอง หรือว่าครึ่งชีวิตนั่นเอง จากนั้นครับ เราก็ลองแทนค่าดูครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง โอเคครับ เริ่มจาก เอ็น ที เอ็น ที ก็คือปริมาณของคาร์บอนที่เหลือ ซึ่งถ้าดูจากแผนภาพอะครับ คาร์บอนที่เหลือที่เป็นสีขาวๆครับ ก็คือเหลือกี่อนุภาคครับ คำตอบคือ สอง อนุภาค ก็ใส่ไปเลยครับ เป็น สอง ส่วน เอ็น ศูนย์ ครับ เอ็น ศูนย์ ก็คือปริมาณเริ่มต้นของคาร์บอนครับ ซึ่งเริ่มต้นอ่ะ โจทย์ก็บอกมานะว่าเริ่มต้นคือ สิบหก อนุภาค ก็แทนไปเลยนะ หารด้วย สอง ยกกำลังเวลาครับ เขาไม่ได้บอกถูกไหมว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะโจทย์ต้องการถามนั่นเองนะครับ โจทย์ถามหาเวลาที่ใช้ในการสลายตัว เวลาตรงนี้นะครับ ก็จะหารด้วย ที หนึ่งส่วนสอง ที หนึ่งส่วนสอง ตรงนี้นะครับ มันก็คืออะไรครับ มันก็คือครึ่งชีวิต แต่บังเอิญครับว่าครึ่งชีวิตในข้อนี้เขาบอกว่ามีค่าเท่ากับ ที ปี ติดตัวแปร t นะครับ ดังนั้น ที หนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ครับ เราก็เขียนแค่ t อย่างเดียว เพราะ ที หนึ่งส่วนสอง เท่ากับ t จากที่โจทย์บอกมานะ จากนั้นครับ เราก็แทนค่านะ ที่เหลือนี่คือคณิตศาสตร์หมดแล้วครับนักเรียน มาดูกันว่าทำยังไงได้บ้าง ครูจะย้ายก้อนตรงนี้ครับ สอง ยกกำลังเวลาส่วน t ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ย้าย สอง อีกตัวหนึ่งลงมาหาร ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังเวลาส่วนด้วย t เท่ากับ สิบหก ส่วนสอง ซึ่ง สิบหก ส่วนสอง มันคือเท่าไหร่ครับ มันคือ แปด ถูกไหม แล้วก็ฝั่งซ้ายครับก็จะเป็นเวลาส่วน t เหมือนเดิม จากนั้นครับ การที่เราจะหาตัวแปรเวลาตรงนี้ได้เนี่ย แสดงว่าฐานต้องทำให้มันเหมือนกันก่อนถูกไหม ฝั่งซ้ายเป็นสอง ฝั่งขวาเป็นแปด ดังนั้น ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมครับ จะเป็นสองยกกำลังเวลาส่วนด้วย t เหมือนเดิม ฝั่งขวาครับ ก็ต้องเป็นสองยกกำลังอะไรดีได้แปด ก็เป็นสองคูณสองคูณสอง ถูกไหม สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองเป็นแปด แสดงว่าคือสองยกกำลังสาม เมื่อเป็นสองยกกำลังสามเห็นไหมครับ ฐานเหมือนกันแล้ว เราก็นำเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลย ฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นเวลาส่วนด้วย t ฝั่งขวาก็จะเป็นสาม ดังนั้นนะครับ ถ้าเขาถามหาเวลาสำหรับข้อนี้ก็คือได้เป็นสามคูณอยู่กับ t ถูกไหมครับ คำตอบของข้อนี้คือตอบข้อ คอควายครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ถือว่าไม่ได้ยากเลย และเป็นข้อที่แบบเก็บแต้มให้กับนักเรียนได้ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปถัดไปเลยครับนักเรียน สวัสดีครับ